ลุ้นทุกบิลฟินทุกโพยกับมายา 191 ทุกบิลเดิมพันมีค่า สามารถนำเลขท้ายบิล 6 ตัว มาลุ้นรางวัลจากหวยรัฐบาลได้ทุกงวด เลขท้าย 2 ตัวรับ 2,000 บาท เลขท้าย 3 ตัวรับ 4,000 บาท และรางวัลที่ 1 รับไปเลย 10,000 บาท ถอนได้เลยไม่ต้องทำเทิร์น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ @maya191 เท่านั้น
วันนี้วันพฤหัสนะครับ 24 สิงหา 2566 นะครับ วันนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลถ้วยฮะ ทั้งยูโรปาลีก แล้วก็รวมไปถึงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก่อนจะไปชมทางด้านของข้อมูลนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันนะฮะ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆคน แล้วก็ทุกๆไลค์นะครับ คู่แรกครับ เดินทางเข้าสู่ช่วงของเที่ยงคืนนะครับหนึ่งสนามที่อยากให้ได้ติดตามกันนั่นคือที่บัลแกเรียนะครับเซเซกาอารีนาฮะเจ้าถิ่นเลฟสกี้โซเฟียนะครับเปิดรังเจอกับไอทราแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมัน ก็คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับขณะที่ผลงานเจ้าถิ่นโซเฟียเองเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีฮะ2เกมที่ผ่านมาพวกเขากวาดชัยทั้งหมดเลย แล้วที่สำคัญเกมในบ้าน 4 เกมหลังสุดไม่แพ้ชนะรวดทั้งหมดนะครับ ทางโซเฟียเนี่ยไปตบทางด้านของฮาเปลเบียเชว่า 2-1 นะฮะหลังจากที่เกมแรกเสมอกันมา 0-0 นะครับขณะที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยพวกเขาลงทำการแข่งขัน นั่นคือเกมในบุนเดสลีกาเกมแรกนะครับโดยเปิดบ้านเฉือนทางด้านของดัมสตักไป 1-0 ก่อนหน้านี้ลงเตะในรายการของเดเปโพคานะครับไปถล่มโลโคโมทีฟไลป์ซิกถึง 7-0 เก็บคลีนชีตทั้ง 2 เกมและกดไป 8 ลูกสำหรับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้เนี่ยไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีปัญหาแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าทางเซบาสเตียนโรเด้นะฮะบาดเจ็บในเกมที่เจอดัมสตักตั้งแต่นาทีที่ 6 นะครับแต่ก็เชื่อว่าอาจจะส่งทางด้านของตูต้านะครับลงทำหน้าที่แทน วันนี้คงไม่มีปัญหานะครับเยสเปอร์ลินสตอร์มาริโอกิเซ่แล้วก็หน้าเป้าครับโคโรมูอานี่นะฮะเกมก่อนนี่เพิ่งสังหารประตูชัยให้ กับแฟรงก์เฟิร์ตก็น่าจะรับบทหน้าเป้าเหมือนเดิมในระบบ 3-4-2-1 เจ้าถิ่นบัลแกเรียเนี่ย มีปัญหาพอสมควรนะครับแดนกลางของพวกเขาอย่างมิลานบารีกับมาดิแพทคอฟเนี่ยสองแนวรุกเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้น 1 รายที่จะเป็น playmaker ถ้าหากทางแฟรงก์เฟิร์ตปิดได้นะครับนั่นคือทางเอลเยเรมี่นะครับดาวเตะสเปนที่ช่วงนี้กำลัง top form เลยฮะเป็นตัวปั้นเกมแนวรุกมีโรนัลโดริคาดินโยนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นนักเตะชาวบราซิลก็ค่อนข้างเยอะนะเท่าที่ผมไปเช็คทางข้อมูลมานะครับ คุณภาพเนี่ยเอาจริงๆนะผมว่าแฟรงก์เฟิร์ตดูเหนือกว่าเยอะแล้ว พักหลังๆเราจะได้เห็นแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เข้าสู่รายการบอลถ้วยค่อนข้างเพียบเลยนะครับ ผมมองว่าวันนี้ ทางแฟรงก์เฟิร์ตเองแน่นอนว่าต้องปิดบัญชีให้ได้นะครับเลทเปิดมาให้แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย1ลูกเลทมีคงที่อยู่นะครับยังไม่ไหลล่วงหน้าราคาค่อนข้างแปลกนะครับสูงเต็มเวลาอยู่ที่ 2.75 เท่านั้นเองนะครับคู่นี้ถ้าจะมีประตูนะผมยังมองว่าเชียร์ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ในราคา1ลูกนะครับแต่ถ้าโดดไป 1.25 หรือ 1.5 เนี่ยต้องดูราคาน้ำที่ปล่อยออกมานะครับยังคงมองว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มให้บุกไปชนะเลฟสกี้โซเฟีย 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 เชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ สนามต่อไปครับเดินทางไปที่โรมาเนียครับที่อารีนาเซฟซี่ OSK ครับเจ้าถิ่นเซฟซี่ฮะจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาของโบโดกิมตัวแทนจากนอร์เวย์นะครับคู่นี้ฟาดแข่งกันเที่ยงคืนแฮนดิแคปแรกเนี่ยให้ทางฝั่งของโบโดกิมนะครับเหนือกว่าเซฟซี่ในเลท 0.25 ภาพรวมของเซฟซี่เนี่ยพวกเขาผ่านมา2รอบนะฮะโดยรอบแรกเนี่ยไปตบทาง CSK โซเฟียนะครับไปกลับ 6-0 นะฮะสกอร์รวมขณะที่รอบที่ผ่านมาเนี่ยเซฟซี่เฉือนทางด้านของอักโตเบไป1โป้งในเกมที่2นะฮะสกอร์รวมก็ชนะมา 2-1 ส่วนเกมล่าสุดพวกเขาลงเตะในลีกนะครับเปิดบ้านเสมอกับฮอฟเมนสตัดไป1-1 เซฟซี่ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับ5เกมหลังชนะไป2เสมอ3ไม่แพ้ใครเลยแต่ว่าจุดบอด1จุดที่ผมมองคือพวกเขาไม่ทำเงินตลอด3เกมที่ผ่านมานะครับ ขณะที่โบโดกิมนะครับฟอร์มนี่ดีวันดีคืนเหลือเกินนะฮะ3เกมหลังสุดนี่ดุจัดเลยนะครับกดไปทั้งหมด9ลูกนะฮะล่าสุดชนะเฮาเกซุนในลีก 3-1 ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็ผ่านมาแบบไม่ยากเย็นนะฮะไปถล่มโบฮีเมียน 1905 นะครับภาพรวม 7-2 นะครับเกมที่2ชนะพิวนิกไปกลับสกอร์เดียวกันเลยคือ 3-0 สกอร์รวม 6-0 นะครับโบริกิมถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแล้วเป็นทีมที่ผมว่าคนไทยน่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันเยอะตั้งแต่เจอแมนยูแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นนะครับโบริกิมวันนี้ น่าสนใจทีเดียวนะครับความพร้อมวันนี้เนี่ยทางผู้มาเยือนครับโบริกิมขาดนีโนซูเกรฮะแนวรุกวัย 23 ปีที่บาดเจ็บเดิมอยู่แล้วแต่ว่าระบบของพวกเขาคือ 4-3-3 นะครับคงหนีไม่พ้นทางด้านของอัลมานเปริกิโน่นะฮะตัวเก่งของทีม 19 นัดกดไป 16 ประตูแนวรุกบอกเลยว่าดุจัดขณะที่เจ้าถิ่นเซฟซี่นะครับ ความพร้อมนี่อยู่ในชุดที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ 4-3-3 แผนเดียวกันเลยฮะ มีปาโว ซาฟรังโกนะครับ 5 นัดยิงไปแล้ว 2 ประตูสำหรับเกมในลีกนะครับ ก็เชื่อว่าเซฟซี่คงไม่ใช้แผนอุดอยู่แล้ว แต่การที่จะเปิดแลกกับโบโดกิมอาจจะต้องคิดนิดหนึ่งนะครับ โบโดกิมเล่นเกมเยือนนะครับ 5 เกมหลังสุดคือยิงต่ำสุด 2 ประตูนะฮะ ขณะที่เซฟซี่เองเนี่ยเล่นในถิ่น 3 หนสุดท้ายนะครับ เสมอรวดทั้งหมด โอกาสที่โบโดกิมเฉือน 1 โป้งเนี่ยผมว่าค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงเกมแรกเนี่ยผมชี้ไปที่โบโดกิมกันก่อนนะครับ แต่ถ้าเลือกมองใน rate ของสกอร์สูง ผมว่าคู่นี้มีออกสกอร์สูงเลยนะ ผมให้โบโดกิมชนะทางด้านของเซฟซี่ 2-1 ไม่ก็ 3-1 นะฮะ ชอบโบโดกิมกับสายสูงนะครับ คู่ที่ 3 ครับ ไปดูดินาโมเคียฟฮะ เปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสนะครับ ที่ซูเปอร์เบตอารีนาฮะ ฟาดแข่งกันเที่ยงคืนนะครับ เลทแรกเปิดมาให้เบซิกตัสไปเหนือดินาโมเคียฟในเลทเสมอนะครับ ผลงานของเบซิกตัสเองเนี่ย พวกเขาเพิ่งเสมอเกมในลีกมานะครับ จากการเปิดบ้านเจ้ากับเพนดิกสปอร์ไป 1-1 ซึ่งก่อนหน้านี้ผลงานของเบซิกตัสภาพรวมดีมากเลยนะครับ พวกเขาผ่านคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกเนี่ยเขี่ยทางด้านของ SK ติราน่าล่าสุดก็ผ่านเนฟชิบาคูมานะครับ ไปกลับนี่ยิงถึง 5 ลูกทีเดียว ฟอร์มร้อนแรงครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้ใครตลอด 7-8 เกมเลยสำหรับเบซิกตัส เจ้าถิ่นเองเนี่ยเพิ่งพลาดท่าให้กับทางโอเดสสาเกมในลีกมา 3-2 นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดบ้านนะครับชนะอาริส FC ซึ่งบุกไปแพ้มาก่อนจากเลกแรกนะครับ ก็ต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบมาได้ ตะกุกตะกักพอสมควรนะสำหรับเดนาโมเคียฟนะครับ แต่ถ้าถามว่าเกมในรังของพวกเขา ผมยังมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดุทีเดียวนะครับ เกมในรังเดนาโมเคียฟ 3 เกมหลังสุดชนะรวดตั้งแต่ช่วงของ pre-season แล้วนะครับ ความพร้อมของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นดินาโมเคียฟเองคงไม่มีปัญหานะครับ น่าจะยึดระบบ 4-2-3-1 เช่นเคยครับ มีวาลาดิลาฟ วานัทฮะตัวเก่งของทีมฮะฟอร์มกำลังสดเลยนะครับ 3 นัด 3 ประตูเป็นหน้าเป้า วิตาลีบูยาเยสกี้นะครับจะรับบทเป็นหมายเลข 10 ส่วนผู้มาเยือนเนี่ยขาด 3-4 รายนะครับ แต่ว่าคงไม่ส่งผลมากมายนักนะฮะ 4-3-3 ครับ ใช้แผนนี้มีมารอตราชิก้า แวซอง อาบูบากา แล้วก็แจ็คสันมูเรกาเป็นแนวรุกนะครับ ปัญหาที่ผมห่วงอย่างเดียวคือดินาโมเคียฟเนี่ยจะโดนเผาขนมากกว่า ซึ่งความเร็วศูนย์หน้าของเบซิกตัสเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเร็วจัดๆจริงๆ คู่นี้เคยเจอกันมาในรายการบอลถ้วยฮะ ปรากฏว่าทางดินาโมเคียฟเนี่ยถล่มเบซิกตัสไป 6-0 วันนั้นเบซิกตัสโดน 2 แดงนะครับ สถิติดินาโมเคียฟเมื่อพวกเขาเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสนะฮะ พวกเขาไม่เคยแพ้เลยนะฮะ นับตั้งแต่ปี 2002 จนถึงปัจจุบันนะครับ ต้องยอมรับว่าเบซิกตัสแพ้ทางสุดๆ เมื่อพวกเขาเจอดินาโมเคียฟ ชื่อชั้นเนี่ยผมให้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยพอๆกันเลยนะ ถ้าเอาจริงๆดินาโมเคียฟเมื่อก่อนนี่ดังมากนะครับ หลังๆนี่หายไปตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว เกมแรกผมว่าโอกาสเสมอ 1-1 มีนะ ถ้าจะมองเนี่ยผมมองไปที่เจ้าถิ่นมากกว่านะครับดินาโมเคียฟครับถ้า rate เปิดมาให้รอง 0.25 ผมว่าราคาน้ำก็ไม่ขี้เหร่ส่วนใครชอบราคาเสมอกดได้ครับ คู่นี้ผมให้จบ 1-1 เชียร์ที่เจ้าถิ่นดินาโมเคียฟครับ คู่ที่ 4 นะครับ เป็นคู่สุดท้ายสำหรับรายการของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เราไปดูทางด้านของเฟเนบาเช่นะฮะ วันนี้เปิดบ้านเจอกับทาง FC Twente นะครับ ผลงานของเฟเนณตอนนี้เนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าดุดันเหลือเกินนะครับ เกมในลีกนี่ลงเตะมา 2 เกมเก็บ 6 คะแนนเต็ม ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาไปผ่านทางด้านของซิมบรูมาก่อนในเลกแรกนะฮะ ถล่มซิมบรูไปกับ 9-0 นะครับ เลกที่ 2 ไปถล่มมาริบอร์มา 6-1 นะฮะ สกอร์รวมดุดันมากนะครับสำหรับเฟเนบาเช่ ภาพรวม 6-7 เกมหลัง รวมทุกรายการพวกเขาชนะรวดทั้งหมดเลยนะครับ ขณะที่ทเวนเต้เองฮะ พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงใน D1 ของลีกฮอลแลนด์นะครับ เกมล่าสุดถล่มซาวโรไป 3-1 ก่อนหน้านี้เนี่ยไปผ่านทางด้านของฮัมมาบี้มาอาจจะสะดุดนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนเกมที่ 2 ในการที่เจอริก้าเนี่ยไปกลับทเวนเต้ยิงถึง 5 ลูกและเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับ คุณภาพของทั้ง 2 ทีมผมมองว่าอาจจะเป็นทางฝั่งของเฟเนดูมีชื่อกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนการใช้งานในวันนี้เนี่ยอิสมาเอลคาทาวนะฮะกุนซือของเฟเนบาเช่นะครับยังคงขาดเฟร็ดนะฮะอดีตดาวเตะแมนยูนะฮะที่มาค้าแข่งกับเฟเนนะครับนอกนั้นก็คงไม่มีปัญหาแม้จะขาดจินกิสอูแดก็ตามนะครับแต่ 4-3-3 ครับมีอีฟานคาเบซี่เอดินเชโกแล้วก็ดูซานทาดิตโอ้โหตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ ฝั่งของทเวนเต้เนี่ยยูเซฟอุสติงเนี่ยกุนซือของทีมคงไม่มีปัญหาฮะเพราะว่า2รายที่บาดเจ็บเนี่ยหน้าเดิมอยู่แล้วนะครับทั้งโจชัวเบเนตกับริกเกียนะครับ 4-2-3-1 ฮะมีริกกี้ฟานโวสวิงเคิลกับดันดุดนะฮะปั้นเกมหัวหอกตัวอันตรายครับมันเฟดอูกันเด้นั่นเองฮะ ยอมรับเลยว่าเกมวันนี้นะครับเฟเนดูไม่ได้เป็นต่อมากนักนะถ้าดูจากผลงานของทเวนเต้4เกมหลังสุดที่ทเวนเต้ลงเล่นเนี่ยพวกเขาไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะรวดทั้งหมดแล้วที่สำคัญทำเงินตามแฮนดิแคปทุกเกม และจุดที่น่าสนใจครับถ้าย้อนกลับไปดูในการเจอกันของคู่นี้นะ หนสุดท้ายที่ฟาดแข่งกันเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ FC ทเวนเต้บุกมาถล่มเฟเน 4-3 นะครับขณะที่ในปี 2009 ครับ FC ทเวนเต้บุกมาชนะเฟเน 2-1 ซึ่งแฮนดิแคปวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า rate แรกมัน 0.5 นะครับไหลล่วงหน้าไป 0.75 และโดดไปที่ 1 ลูกผมมองว่าถ้าฟอร์มแบบนี้เนี่ย เฟเนผมว่าต่อแพงไปนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นใน rate แบบนี้ผมชอบสกอร์ต่ำมากกว่านะ โอกาสที่แบบว่าเหมือนกับ rate น้ำที่มันเปิดมา ถ้าเชียร์ฝั่งทางด้านของเฟเนเนี่ยน้ำ 0.75 เนี่ยจ่ายแค่ 0.7 เองนะครับ มันน้อยมากนะครับ มันน้อยแบบน้อยจนแบบ ไม่น่าเล่นเลยอะพูดตรงๆ คู่นี้เจอกันทีไรนะครับ ก็มีประตูเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อย ผมว่ามันเป็นเกมที่สูสีนะครับ พื้นฐานผมขอยึดทเวนเต้แล้วกัน ผมชอบทเวนเต้มากกว่านะครับ จากฟอร์มจากบอลแบบ pressing แบบ box to box เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ คู่นี้ผมให้ทเวนเต้ครับ และที่สำคัญผมให้สกอร์สูงครับ 2.75 สกอร์เกิดขึ้นได้ครับ ผมให้ทเวนเต้บุกมาชนะเฟเน 2-1 นะครับ คู่นี้ใครมองต่างไม่ว่ากันนะครับ ชอบขึ้นรถมองเห็นต่างไม่ว่ากันนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีฮะ ดูบอลให้สนุกพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ